ดีค่ะหมอหนุ่มจ้าสวัสดีจ้าพอดีย่าจะมาถามนะคะ
ครับสวัสดีครับยายครับสวัสดีครับ
ใน อ่าที่ ย่าอยู่นะที่หมอหนุ่มอยู่ตรงหน้าลานพ่อปู่นะคะ
ครับครับ ครับ
ก็มีเกิดมีเรื่องเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ พอดีย่ามาถามดูว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อก็วันวันที่นอนอยู่นะครับกลางคืนก็ไม่รู้ว่ามีรถวิ่งไปวิ่งมาเหมือนว่าชะลอชะลอดูหมอหนุ่มเนาะ บางทีหมอหนุ่มก็ต้องระวังนิดนึงครับครับเพราะบางทีนอนมันไม่มีอะไรกั้นทางหน้าถนนใช่ไหมครับ
อืม อ่า อ่า
พอวิ่งมาปุ๊บเอ๊ะชะลอทำไมชะลอเหมือนดูครับ
อืม
แล้วก็พอลุกขึ้นมาปุ๊บก็วิ่งไปต่อวูดเลย
อ๋อ อ๋อ
บางทีเอ่อเราไม่รู้ใครเป็นใครเนาะแต่บางทีเขาเขาไม่ได้มาทำอะไรหรอก แต่บางทีเขามาแบบมาก่อกวนหรือว่ามายุแยงหรือมา
ค่ะ
มาทำให้หมอหนุ่มมายุหมอหนุ่มอะเนาะ มายุให้หมอหนุ่มแบบว่าเอ่อ
จ้า
ให้ตะบะแตกประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ
เพราะเราทนายสมเกียรติบอกว่าให้หมอหนุ่มอย่าไปตอบโต้ ให้หมอหนุ่มอยู่เฉยๆเขาจะยุแยงตะแคงรั่วหรือทำอะไรก็แต่ก็
อ๋อ ค่ะ
ให้หมอหนุ่มอยู่เฉยๆอย่าไป เอ่อไปใส่ไฟเขาเขาเขาใส่ไฟมาเราก็เอาน้ำดับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับใจเย็นไว้
อ่า จ้า
อย่าไปพูดอะไรมาก ยิ้มไว้เขาทำอะไรเราก็ยิ้มใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาตอบโต้ทางวาจากับเราใช่ไหมครับ
จ้า
เราก็วาจาเราเราควรจะเงียบไว้เพราะ เอฟ ซี หลายๆคนบอกว่าหมอหนุ่มอ่าอย่าไปตอบโต้เขาเนาะ อ่าเขาพูดอะไรใส่ไปมาแล้วก็เงียบๆไว้ทนายสมเกียรติแล้วก็ย่าอาชิแล้วก็อีกหลายๆคน
ค่ะ
เอฟ ซี เขาบอกว่าให้หมอหนุ่มอยู่เฉยๆเนาะ
ค่ะ
บางทีมาถึงหน้าร้านเลยเนาะแล้วก็มาตรง
ค่ะ
มาปู่ไปจิตก็เห็นอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ท่าอะไรนะท่าที่เตะฟุตบอลใช่ไหมครับ นั่นแหละครับแต่เราจะเอ่ยชื่อใครเนาะมาถึงหน้าก็ผมถ่ายปู่ปริจิตอยู่นะย่าเนาะ
อ๋อ
อยู่ดีต้องกระจายเลยว่าเฮ้ย มีใครมา ขี่รถขี่รถมาอะไรกันไม่รู้เนาะ
อ่ะ
มันเป็นรถเหมือน เป็นรถเล็กๆอ่ะแต่คนเต็มเลย กล้องเราก็ถ่ายปู่ปริจิตอยู่นะครับ เราอ้าวเข้ากล้องเราพอดีเลยใครใครเตะฟุตบอลเนาะท่าอย่างเงี้ย
อ่ะ
<laughs> ยกสูงขนาดนี้แล้ว
อ๋อ
เขากระจายมากย่า พอหันไปดูทีอ้าวคุ้นๆใครจะจำไม่ได้ใช่ไหมครับก็ใครดูก็รู้เองเนาะเอามันพูดไม่ได้ครับ
อ๋อ
พอเอ่อเขาเรียกว่าทางลูกน้องหมอผีดีกว่า มาปุ๊บ ต่างมีอะไรกินบ้าง โอ้ใจหมอ <laughs> อยู่กับกระตุ่มเลยนะเพราะว่าหนึ่งเขาขอขอมากินน้ำนะมั้งหมายถึงว่าจะมาซื้อน้ำกิน แต่เดินมาตัวใหญ่โอ้โหหมอหนุ่มก็ตกใจเนาะ
อืม อืม
เดินมาคือคือทั้งทั้งหมดเลยนะที่เห็นนะเนาะเราจะไปเชื่อ
อ่า
มีน้ำอะไรกินบ้าง เออผมบังเอิญตกใจย่าไม่รู้ทำไงเนาะผมก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้นฮักก่อนแล้วกันต้นฮักก่อนเดี๋ยวจะมาปั่นน้ำให้กิน
อ่า
เขาบอกอ้าวทำไมถึงให้
อ่า
เขาบอกอ่าเป็นไงเนี่ยมันร้านหมอหนุ่มไม่เหรอ
อ่า
คือความตกใจเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบว่าคู่กัดกันมาก่อนใช่ไหมครับหรือเขาเรียกว่า อ่าทางหมอผีหรือว่าทางนู้น เป็นคู่กัดหมอหนุ่มกันมาก่อนหมอหนุ่มก็เลยเอ๊ะมามาถึงข้างหน้าร้านประชิดตัวถึง หนึ่งเมตรเลยเหรอตกใจมาสั่งน้ำกิน พอพอสั่งน้ำปุ๊บคำว่าคนตกใจใช่ไหมดีผมไม่วิ่งไปหลังป่ายางไงยา คนเราตกใจนะครับเพราะว่าตัวเขาใหญ่มากใช่ไหมครับผมตัวน้อยเดียว <laughs> โอ้เราถือว่าโอ้เขาสั่งน้ำกินนะแต่เอฟ
จ้า อ่าจ้า
ซี บอกว่าถ้าเขาสั่งน้ำกินก็
จ้า
ทำน้ำให้เขากินแต่เมื่อคำว่าตกใจเนาะผมก็เลยบอกให้ต้นฮักปั่นน้ำต้นฮักไม่อยู่อีกบอกเดี๋ยวมาปั๊บเดี๋ยวผมไปสั่งให้ต้นฮักมาปั่นน้ำแล้วผมก็หายไปเลยครับ
จ้า จ้า <laughs>
<laughs> เพราะว่าอ้าว
เลยเหรออ๋อจ้า
ผมไม่ได้กลัวครับแต่ว่า ผมหลีกก่อนดีกว่า
ผมตกใจ
ตกใจตกใจย่าตกใจจริงครับเพราะว่าผมไม่ได้คนขี้ขลาดนะแต่ผมเป็นคนขี้เกรงใจใช่ไหมครับย่า
จ้า อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็เขามาปุ๊บเขาก็ขี่รถขี่รถไปไกลมามาผมไม่คิดในใจเอ๊ะเขามาหาใครเนาะมาหาย่าอาชีหรือเปล่า
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจย่าอาชีไม่อยู่ตรงนี้เนี่ยเอ๊ะทำไมหมอหนุ่มอยู่ตรงนี้แหมมากันดีเหลือเกินเนาะพอหมอหนุ่มมาอยู่ข้างในป่ายางเขาก็ไม่มาพอหมอหนุ่มไล่อยู่นอกถนนใช่ไหมแม่มากันจริงทั้งสื่อทั้งทางหมอผีนะร่อนไปร่อนมาจนหมอหนุ่มงงเลยว่ามากันทุกเวลานะครับจนดึกดื่นนะครับจนหมอหนุ่มไม่หลับไม่นอนแล้วต้องกินยาอีกแล้วครับท่านยาวิตามินบีนะครับก็
อ่า จ้า อ่า จ้า อ่า อืม อ๋อ เลย อ๋อ
ยังไงแล้วแต่นะครับวันนั้นเขาหวัดดีครับหมอหนุ่มผมว่าตกใจนะ
เออ
อ่าชื่อชื่อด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 ออะไรเนี่ยนะดอโด
อ่า
ดอดีโดโดโดเนี่ยจะไปเออชื่อเต็งนะที่ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ที่เขาวิ่งวิ่งตามที่ยกขาจำได้ไหมครับ
<laughs> อ่า
ที่เขาวิ่งตามถ่ายกล้องอ่ะ
อ่า
อ่าคนนั้นแหละตัวเขาใหญ่มากและอีกคนหนึ่งก็
อ๋อ อ๋อ
เอ่อพี่ตอนนะตัวก็ใหญ่มาก
อ่า
มา วิ่งมาล้าหมอหนุ่มกัน หมอหนุ่มก็หน้าเหลือเลยนะ น้ำน้ำมากินหน่อยที่น้ำเลยครับ <laughs> น้ำเลยครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมา ไอความที่เราเป็นพ่อค้าน้ำใช่ไหมครับขายน้ำความที่เราเคยมีแบบเอ่อทางด้านวาจากันใช่ไหมครับเป็นใครใครก็กลัวใช่ไหมครับเพราะว่าหนึ่งอาจจะกินโต๊ะจีนก็ได้
อ่า อ่า จ้า อ่า อ่า
<laughs> เพราะว่าแหมไอเราก็อยู่คนเดียวในร้านนะแหมเล่นมาเยอะขนาดนี้เนาะจะมากินร้านหมอหนุ่มคือมาจะมาอุดหนุนน้ำแต่เราคิดว่ามาอุด
<laughs> อืม
อุดหนุนโต๊ะจีนคือที่เรียกกินโต๊ะจีนที่เป็นวาจาใช่ไหมเขาเรียกลุมลุมโต๊ะจีนเหรอหรือกินโต๊ะจีนเลยที่เขา
อ่า
ลุมกินโต๊ะ
วัยรุ่นเขาพูดกัน
นึก
ลุมกินโต๊ะ
เอ้
<laughs>
หมอหนุ่มคิดไปถึงเลยคือเส้นประสาทหมอหนุ่มแยกเป็นสองซีกเลยคือ
ย
ยาแรกไอ้ล่างอ่ะแยกวิ่งหนีเลย <laughs> คือตกใจคือคนเรามันตกใจนะขยะมันมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์
อ๋อ อ๋อจ้า
พอรถเนี่ยมัน ธรรมดากลางคืนเนี่ยหมอหนุ่มนอนอ่ะมันไม่ค่อยมีรถหรอก
อ๋อจ้า
แต่รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้รถมันวิ่งไปวิ่งมาแล้วมันชะลอชะลอชะลอ
จ้า
คนเรามันสังเกตได้ไม่ยากว่ารถอ่ะถ้าผิดสังเกตอ่ะ
อ๋อ
มันจะวิ่งปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมครับนี่พอวิ่งมาปุ๊บชะลอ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 แล้วก็มาจอดตรง
อ่าใช่ อ๋ออ๋อ
สะพาน พอจอดสะพานปุ๊บกลับลำทำไมต้องมากลับลำไปตรงนู้นด้วยผมไม่เข้าใจ
อ่า
สังเกตใช่ไหมครับพอสะพานปุ๊บตรงนู้นจะมีที่กลับลำอีกหน่อยก็เขียนป้ายนะ
จ้า
จอดกลับลำสามบาท
อ่า
<laughs> จริงไหม อันนี้ล้อเล่นล้อเล่นใครๆก็ไปกลับลำนู้นนะครับแต่ที่กลับลำมันก็คือสื่อสื่อกับหมอผีมีแค่สองที่ใช่ไหมครับ
อ่า อืม
ที่ผมหัวเราะเนี่ยคือผมไม่อยากให้เส้นประสาทผมเป็นเส้นเลือดตีบหรือเส้นเลือดแตกเขาบอกว่าการหัวเราะไว้เยอะๆมันจะทำให้เราสุขภาพแข็งแรงไอ้จริงๆแล้วที่ผมหัวเราะเนี่ยก็คือ
อ๋อ อ๋อ จ้า จ้า
ผมร่างร่างกายผมไม่ค่อยดีนะแต่ว่าผมฝืนเนี่ยฝืนยิ้มฝืนหัวเราะเพื่อไม่เขาเพื่อไม่ให้เขารู้ว่าหมอหนุ่มกลัวแต่หมอหนุ่มก็กลัวจริงเนาะ
จ้า จ้า
เพราะมาเยอะขนาดนั้นเนาะเขามาอยู่ตรงปู่ไปเกตวันนั้นนะครับผมตกใจในย่าเนาะอันนี้ขอขอกราบขอโทษทุกคนด้วยเนาะคือผมก็ไม่รู้นะครับ
อืม
คือวันนั้นน่ะ
จ้า
ผมอยู่ตรงหน้าปู่ปาริจิตอยู่เนาะ ผมว่าถ่ายปู่ปาริจิตทุกวันอยู่แล้วเนาะ
จ้า
เอ่อขออนุญาตถ่ายปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็จะอนุญาตถ่ายภูเขาภูหลวงภูผาแอกภูผาเฮียนนะ ปรากฏว่ามีสื่อสื่อหนึ่งตะโกนมาด่าผมผมตกใจอ่ะ
อ่า
ใครอนุญาตให้ถ่าย ผมก็ตกใจ
อืม
อุ้ยทำไมเสียงดังขนาดนี้เนาะ
อืม
ผมยิ่งเป็นโรคหัวใจอยู่หรือเปล่าไม่รู้ใจ ผมบอกว่าผม ผมถ่ายปู่ปาริจิตครับ เขาก็เงียบนะ
อ่า
แล้วผมก็ถามด้วยดีว่าเออพี่ครับ เออพี่ขอใบอนุญาตจากทางการในการเข้าไปในหรือยัง ตะคอกมาเลยอ่ะ
อืม
ขอแล้วขอใบอนุญาตแล้ว
อืม
ก็บอกผมดีครับเออน้องครับพี่มีใบแล้วก็โอเคใช่ไหมครับแต่คอผมผมก็ใจสั่นใหญ่เลยเนาะโอ้
อ๋อ
การที่แบบเออเขาทำอะไรแล้วแต่น่าจะพูดกันมาเพราะหน่อยเนาะ หมอหนุ่มก็ใจไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าหนึ่ง
จ้า
มีอะไรก็พูดกันมาเพราะครับหมอหนุ่มก็ไม่ได้อะไรมากมายเนาะแต่แค่ถามไปตะคอกมาตะคอกมาเรายิ่งเป็นโรคหัวใจอยู่เนาะเดี๋ยวหัวใจสลายเพราะนางนี่แหละ เขาเรียกนางในเอฟ
<laughs>
ซี สองสองนางไงนางสองใจนางนางอะไรก็แล้วแต่นะแต่ไม่ว่านะแปลว่าการคำว่านางเราไม่รู้ว่าเป็นนางนางสาวหรือเป็นนางเนาะเพราะว่า
จ้า จ้า
เอฟ ซี เขาบอกกันนะเขาบอกสองนางนี่ดุหมอหนุ่มเนาะสองนางไหนนางสองใจหรือนางอะไรก็แล้วแต่เราจะเบอร์ชื่อเขาเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เขาบอกมาเขาบอกเออสองนางเขาช่วยพูดเพราะๆหน่อยนะครับหมอหนุ่มครับหมอหนุ่มก็ไม่ได้ใจใส่มากระปั๊มครับแต่ว่าหมอหนุ่มก็อยากคุยด้วยดีๆเนาะแต่โดนตะคอกคือ ว่าจะไปจีบสาวๆหน่อยเลยกลัวสาวๆอีกแล้ว เพราะสาวๆตะคอกเนาะครับ
ค่ะค่ะ
ครับ ก็ย่าหรือว่าพี่อนุวัฒน์หรือว่าพี่อ่าฮันนี่สีกกอกหรือว่าต้นข้าวกกอกจะมีอะไรถามหมอหนุ่มไหมครับ
ค่ะก็ขอบคุณ ค่ะ
ครับ
แล้วหมอหนุ่มจะไปไหนอ่ะสะพายกระเป๋าอีกแล้ว
ก็เผอิญกลัวสื่อกับกลัวอ่าทางหมอผีเนาะว่าวันนี้เขาจะมาหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าใจมันไม่ค่อยดีครับเพราะว่ามันแดดร่มลมตกเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฝนกลัวเขาจะเล่นอะไรไสยศาสตร์หรือจะเล่นอะไรสัมภเวสีอะไรที่เขาบอกเนาะหรือว่าสื่อต่างเอ๊ะมันเงียบปกติเหมือนเขาเตรียมการอะไรหรือเปล่าเราก็กลัวสิ
ก็
เราคิดว่า เอ๊ะ เราจะเพ่นดีหนีไปทางป่าหรือหนีไปทางเขา หรือไปทางภูเขาภูหลวงหรือผาแอก แต่ว่ามีมอเตอร์ไซค์แล้วก็เราคิดดูก่อนคืนนี้ว่าเอาไงต่อเนาะเผอิญย่าเขาเรียกหมอหนุ่มจะไปไหน
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยออกมาบอกย่าผมยังไม่ไปไหน
ค่ะ
เดี๋ยวขอคิดดูก่อนเตรียมกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว
จ้า จ้า
<laughs> ก่อนจะขอคิดดูก่อนนะครับ
จ้าอย่าไปอย่าไปจ้าจ้าขอบคุณนะคะหมอหนุ่ม
ครับ ครับครับ ก็ย่าเขา ครับผม
จ้า